ตัวบ้านเองแล้วก็ตัวบรรยากาศเองก็ถือว่าผมให้ที่สุดเลยสำหรับในโคราชนะผมชอบ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เตยค่ะจากโครงการบ้านสราญรมย์นะคะวันนี้มุกก็จะมาสัมภาษณ์พี่เตยนะคะ หลังจากที่เข้ามาอยู่แล้วพี่เตยชอบบรรยากาศความรู้สึกหลังอยู่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับส่วนตัวก็ชอบครับนอนหลับสบายดีครับแล้วก็อากาศดีบรรยากาศดีแล้วก็ ตัวบ้านนี่ค่อนข้างทึบครับเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าต้องการพักผ่อนจริงๆครับไม่มีเสียงรบกวนภายนอกครับตรงนี้ส่วนตัวชอบมากครับ
อยากจะช่วยให้แนะนำผู้ที่กำลังตัดสินใจอยู่ค่ะว่าชักชวนเข้ามาดูบ้านเข้ามาจองบ้านกับเรานะคะ
ก็ชวนนะครับสำหรับคนที่กำลังหา บ้านอยู่นะครับก็ไม่ต้องลังเลอะไรมากครับก็มาดูบ้านก่อนก็ได้ครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูอะไรเยอะเลยรู้สึกชอบแล้วก็ด้วยบรรยากาศหลายๆอย่าง ตัวบ้านเองแล้วก็ตัวบรรยากาศเองก็ถือว่าผมให้ที่สุดเลยสำหรับในโคราชนะผมชอบ
จากเรท10เต็ม10พี่เตยให้คะแนนเท่าไหร่คะ
ก็ต้องให้10อยู่แล้วครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เตยสวัสดีค่ะ